กิจการเราทำมาหลายปีแล้วร่างกายก็เริ่มจะต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นเขาแกแนะนำว่าคือโฟล์คลิฟต์อะตั้งแต่มีโฟล์คลิฟต์คันนี้มาก็อำนวยความสะดวกได้เยอะตักได้เบาแรงขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านสายบัวการเกษตรจ้าป่ายายมุ้ยตำบลหนองเต่าอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะคะทุกวันนี้ก็เปิดกิจการขายปุ๋ยยาและเมล็ดพันธุ์ทุกชนิดจ้ะรวมทั้งบริการเบ็ดเตล็ดอะไรหลายๆอย่างด้วยค่ะณตรงนี้ประมาณยี่สิบปีได้แล้วค่ะแต่ก่อนก็ยังเป็นเล็กๆพอเริ่มกิจการเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วลูกค้าเยอะขึ้นแล้วก็เหมือนว่าเราทำมาหลายปีแล้วร่างกายก็เริ่มจะ ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นก็เลยได้ตัดสินใจซื้อโฟล์คลิฟท์คันนี้เข้ามาเซลล์ที่ขายปุ๋ยสนิทกันเขาแกแนะนำว่าเออพี่ถ้าพี่จะซื้อโฟล์คลิฟต์อะผมมีบริษัทมาแนะนำนะแล้วก็ดีด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งความสะดวกสบายมันก็จะอยู่ใกล้ด้วยเมื่อก่อนคนงานกับปัจจุบันก็เท่าๆกันนะคะประมาณสามคนแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพในการขนส่งในการรวดเร็วในการเบาแรงเราก็ได้ มาจากโฟล์คลิฟต์ได้ตรงนี้มาค่ะโฟล์คลิฟต์ทุ่นแรงไปได้เยอะทีเดียวตั้งแต่มีโฟล์คลิฟต์คันนี้มาก็อำนวยความสะดวกได้เยอะตักได้เบาแรงขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะตั้งแต่ออกโฟล์คลิฟต์คันนี้มาก็ประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วเนาะก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะแต่พอถึงกำหนดรอบอ่าบริษัทก็โทรมาถ่ายน้ำมันเครื่องมาเช็คนู่นนี่นั่นให้ก็อำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีละค่ะถ้ามี ร้านใดนะคะต้องการอยากได้โฟล์คลิฟต์ก็แนะนำเลยค่ะเป็นของบริษัทแชมป์สนใจติดต่อได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ต่างๆได้ค่ะที่เบอร์ได้เลยนะคะศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ แปดค่ะ